เข้าเรียน1 ปีอกหักมาร่วมแล้ว10 กว่าคนโอ้โห นี่มึงไปจีบเขายังไงอ่ะในปีเดียวมึงไปหามาให้อกหักตั้ง10 คน ทำยังไงอ่ะ กว่าคนควรทำยังไงต่อดีครับพวกมึงควรเลิกจีบเขาได้แล้วนะ ควรอยู่เป็นโสดแหละกูว่าอย่าหาอีกเลยนะอุ้ย10 คนเนี่ยกูว่าชีวิตมึงคงไม่มีใครเอาแล้วหรอมั้ง ง่ายๆมันต้องดูว่าคนที่เราคบอ่ะ มันเหมาะสมกับเราไหม บางทีเราไปเลือกเอาคนที่เราชอบอ่ะเป็นคนที่มันเกินกว่าที่จะเหมาะสมกับเราอ่ะเราชอบเขาก็จริงแต่บางทีเราชอบเขามากเกินกว่าที่เขาจะชอบเรา แล้วเราก็อินเกินไปบางที10 กว่าคนมันต้องกลับมาดูสันดานตัวเองแล้วนะ บางทีมันไม่ใช่เพราะเขาไม่ชอบเรานะแต่บางทีมันเป็นสันดานเราอะไปยัดเยียดอะไรบางอย่างให้เขาจนเขาเกิดความเบื่อหน่ายแล้วเดินหนีจากเราไปหรือเปล่า บางทีมันต้องกลับมาสำรวจตรวจตาตัวเองด้วยนะว่าเราทำเขาหรือเปล่าบางทีไม่ใช่ว่าเราหน้าตาไม่ดีหรือเราไม่ถึงพร้อมแต่ความไม่ถึงพร้อมของเราอะเราอาจจะนิสัยไม่ดีในการเอาบางอย่างไปยัดเยียดให้กับเขาก็ได้เพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังเรื่องนี้ให้ดีนะบางทีลองแก้นิสัยตัวเองดูก่อนใน10 คนเนี่ยจะมั่นใจมึงนิสัยเหมือนเดิมตลอดรอดฝั่งมันถึงได้ทิ้งมึงหมดทุกคน10 คนแต่ลองเปลี่ยนคนที่11ดูไหมล่ะถ้าคนที่11เราเปลี่ยนตัวเองใหม่เปลี่ยนสันดานการกระทำตัวเองไม่เอาแต่อกไม่เอาแต่ใจทำตามเหตุตามปัจจัยรู้จักพอประมาณในการเรียกร้องเหตุผล ลองเปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้นอาจารย์มั่นใจว่าคนที่11จะอยู่ได้ เพราะนั้นลองปรับเปลี่ยนตัวเองดูนะ ความรักคืออะไรครับความรักคือความทุกข์ในโลกตอบสั้นๆแค่นั้นเลยพระพุทธเจ้าบอกว่าความรักเป็นทุกข์อย่างยิ่งในโลก ความรักไม่มีสุขนะมีแต่ทุกข์หรือมีแต่ทุกข์ที่พอทนได้ ตอนนี้ชอบคนคนหนึ่งอยู่แต่เขาเป็นเกย์ค่ะแน่ มึงก็สรรหาเนาะ มึงจะไปชอบทำไมมึงก็รู้อยู่มันไม่ชอบมึง พยายามจะไม่เข้าพยายามจะไม่ชอบเขาแล้วเพราะเขาเป็นเกย์แต่แค่เขายิ้มทีไรก็ละลายทุกทีค่ะ กูจะสงสารเกย์คนนั้นหรือกูจะสงสารมึงดีเนี่ยฮะ กูว่าถ้าเกย์คนนั้นได้ยินกูว่าขนลุกทั้งตัวนะกูว่า ทุกข์ใจมากค่ะทำยังไงดีคะ คืออาจารย์เคยมีเพื่อนคนหนึ่งนะมันชอบจริงๆนะแล้วมันมโนนะประเด็น มันมโนว่ามันแบบไอ้คนนั้นรักมันมากมันแบบแอบชอบกันอะไรกันมันจะทำให้ไอ้คนที่เป็นเกย์เนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้คือมาชอบมันให้ได้อย่างเงี้ยนะ และสุดท้ายแล้วเวลาทุกครั้งที่ไอ้คนที่เป็นเกย์เนี่ยมันไปชอบคนอื่นไปชอบผู้ชายอ่ะอีนี่ก็จะวิ่งกลับมาทุกข์ร้องไห้น้ำตาไหลทุกทีทุกครั้งมันก็จะทนไม่ได้ เอาจริงๆมันก็เหมือนเป็นเวรกรรมของมันเหมือนกันที่ มันไม่สามารถเดินออกจากความทุกข์ในการยึดมั่นถือมั่นในการไปชอบกับบุคคลที่ไม่มีวันชอบมันได้อะมันเป็นก็เป็นทุกข์นะ ทำยังไงอ่ะมันต้องยอมรับตามความเป็นจริงให้ได้อ่ะว่าเราไม่มีวันที่จะไปคบกับเขาอาจารย์ว่าจริงๆอ่ะเขาไม่ได้ชอบ ที่ว่าไอ้คนเนี้ยมันเป็นลักษณะนิสัยยังไงหรอกแต่มันแพ้ความอ่อนโยน มันอาจจะแพ้หน้าตาความน่ารักที่มันไปชอบสเปคผู้ชายแบบเนี้ยพอดีแต่ไอ้คนเนี้ยมันเป็นคนที่ไม่ได้ชอบผู้หญิงไงแต่ถ้ามันสามารถวันหนึ่งมันหาผู้ชายเจอที่ลักษณะหน้าตาคล้ายๆไอ้คนเนี้ยได้ วันหนึ่งมันก็ไม่แน่มันก็อาจจะหายก็ได้มันก็อาจจะดีขึ้นก็ได้เพราะฉะนั้นลองหาคนที่เป็นผู้ชายจริงๆลองหาดูลองหาคุยหาคบดูมันอาจจะวางใจลงบ้างก็ได้อย่างเงี้ยลองดูหน่อย ถ้าแฟนเปลี่ยนไปไม่มีเวลาให้แปลว่าไม่มีใจใช่ไหมครับ ถ้าแฟนเปลี่ยนไปไม่มีเวลาให้แปลว่าไม่มีใจใช่ไหมครับก็อาจจะเป็นไปได้ ถ้าเรารู้ตัวเร็ว move on ให้เร็ว ถ้ารู้ตัวช้ามันจะก่อความทุกข์นานรีบคุยกันซะ อย่าไปนั่งอมพนำกันมีอะไรถามเลยเป็นคนเป็นแฟนกันอะคุยกันได้ถามกันได้ถามกันให้ชัดเจนไปเลยแล้วเราจะได้เคลียร์กันทั้งสองฝ่ายคนอัดอั้นตันใจมันจะทุกข์เวลาทุกข์มันไม่มีความสุขหรอกวิธีการคือคุยกันแบบตรงไปตรงมาเลยมันจะได้จบไป ถ้าเพื่อนเรา เป็นเมียน้อยคนอื่น นี่มึงเป็นนักศึกษากันจริงปะเนี่ย มึงเมียน้อยเมียหลวงอะไรกันเดี๋ยวกูไม่เข้าใจ นี่กูอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยจริงๆเหรอเนี่ย ถ้าเพื่อนเราเป็นเมียน้อยคนอื่นเราจะตักเตือนเพื่อนหรือเราจะปล่อยให้ปล่อยไปหรือเราจะบอกเมียหลวงเลยดีขอแบบไม่เปิดเผยตัว มึงก็พร้อมจะทำลายเพื่อนมึงเลยเนาะ อีนี่นี่ถือมีดอยู่ในมือเลยนะ คือคำถามมันใช่เรื่องของเราหรือเปล่า ไม่ใช่เรื่องของเราเลยอย่าไปยุ่งเขาจะเป็นเมียน้อยใครหน้าที่เพื่อนเป็นห่วงเพื่อนได้ปรารถนาดีกับเพื่อนได้ตักเตือนเขาได้แต่ไม่มีสิทธิ์เอาเรื่องนี้ไปบอกกับ คนในครอบครัวของเขาไม่มีสิทธิ์ไปยุ่งเกี่ยวให้เป็นเรื่องการตัดสินใจของตัวเขาเองหน้าที่เราเตือนเพื่อนเราพระพุทธเจ้าสอนวาจาไว้เราจำให้แม่นนะในฐานะศึกษาแล้วเราจำให้แม่นแล้วเอาไปใช้ในตลอดชีวิตเรายันวันตายแล้วเอาไปบอกสอนต่อคนในครอบครัวบอกสอนต่อคนที่รักแล้วบอกสอนคนที่สำคัญที่สุดคือตัวเอง จำไว้ว่าเวลาเราจะพูดอะไรถึงใคร ยาอันดับที่สำคัญที่สุดคือ ความดีของตัวเอง เวลามีคนพยายามถามถึงความดีของเรา พยายามอย่าตอบความดีของตัวเองให้หลบเลี้ยวเคี้ยวคดในการตอบความดีของตน แต่เวลามีใครถามความชั่วความเลวของเรา ให้รีบในการตอบแม้เขาไม่ถามก็ตามตอบให้เร็วว่าเราเป็นคนชั่วคนเลวยังไง แต่เมื่อ เราเห็นมีคนมาถามความเลวของใคร เราต้องหลบเลี้ยวเคี้ยวคดในการไม่ตอบความเลวความชั่วของบุคคลนั้น แต่เวลาไม่มีใครถามความดีถึงใครให้รีบตอบความดีของคนนั้นเล่าความดีของคนนั้นให้เขารีบฟังโดยเร็ววันแม้ไม่ถามก็รีบเล่า ดังนั้นเรื่องเลวเรื่องเชื่อของคนอื่นเราอย่าไปยุ่งเกี่ยวอย่าไปบอกอย่าไปพูดเพราะนั่นไม่ใช่เรื่องของเรามันจะกลายเป็นคนสารแนเลยนะ แล้วปัญหาที่มากที่สุดคือโทษภัยเหล่านั้นจะกลับมาที่เราคืออะไรเพื่อนรู้เพื่อนจะเลิกคบเรา แล้วมันจะเป็นการสร้างศัตรูหมู่อาฆาตต่อกันและกัน เพื่อนเราชั่วเรื่องเดียวแต่เขาอาจจะดีกับเรามากก็ได้เราอาจจะเสียกัลยาณมิตรไปเลยก็ได้ ดังนั้นอย่าไปสร้างเหตุปัจจัยในการทำลายเพื่อนจนนำมาซึ่งการทำลายตัวเอง ดังนั้นเพื่อนจะเลวจะชั่วเรามีหน้าที่ในการตักเตือนเพื่อนเราให้หายจากความเลวความชั่วถ้าเขาไม่ยอมเลิกล่ะไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราเราต้องวางเฉยมีโอกาสเตือนใหม่มีโอกาสอีกเตือนอีกเตือนด้วยความเมตตาสงสารแม้มันจะด่าเราแม้เราจะเตือนจนเบื่อแค่ไหนก็ตามเขาเป็นเพื่อนเราไหมล่ะถ้าเขาเป็นเพื่อนเราเตือนบ่อยๆซ้ำๆเตือนไปจนกว่ามันจะเปลี่ยนมันไม่เปลี่ยนก็เตือนมันไปแบบนั้นแหละด้วยความเมตตาสงสารต่อเพื่อนของเราเอง ดังนั้นหน้าที่เราไม่มีสิทธิ์ในการที่จะไปบอกครอบครัวเขาหรือไปบอกว่าใครเป็นเมียหลวงเมียน้อยใครไม่เกี่ยวไม่งั้นเราจะก่อภัยเวรกับตัวเอง ดังนั้นนี่คือสิ่งที่ฝากคำถามคงอ่านต่อไปไม่ได้แล้ว เอาไว้เดี๋ยวอาจารย์จะตอบให้ในไลฟ์สด กำลังมันเลยนะ วันนี้ทำไมยาวมีแหลมมาอยู่คนเดียวเลยนะ ถามเรื่องอะไร อาจารย์ตอบคำนี้แล้วกันเพราะอันนี้มันยาวสุดตอบอันสุดท้าย ปฏิบัติคนอื่นเข้ามาแค่นี้นะ นี่อีนี่มานี่เลย ทั้งอันเนี่ยตั้งแต่อาจารย์อ่านมามีเศษกระดาษแค่นี้ คุณไม่มีคะแนนให้นะ เวลามึงส่งคำตอบกระดาษคำตอบอาจารย์ช่วยกรุณาเขียนอย่างนี้ด้วยนะ ไม่ใช่ว่างไปกระดาษเปล่ามาไม่ได้นะ ปฏิบัติและศึกษาธรรมะ มาระดับหนึ่งค่ะเกิดความรู้สึกไม่ยินดียินร้ายในทุกสิ่ง ไม่อยากผูกพันกับใครไม่สนิทสนมกับใครมากเกินไป และการจะรักในสิ่งใดก็เหมือนจะไม่สุด ไม่ได้ให้ใจไปทั้งหมดเพราะเข้าใจว่าการยึดติดในความรักหรือความผูกพัน วันหนึ่งเมื่อพลัดพรากก็จะเป็นทุกข์เมื่อเป็นอย่างนี้บางทีก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่เย็นชาขึ้นค่ะ เหมือนเราไม่มีหัวใจไม่รักใครหรือให้ใจใครมากเกินไปไม่โศกเศร้าในความสูญเสีย ในการนำธรรมะมาปฏิบัติแบบนี้เป็นการวางใจอย่างถูกต้องไหมคะ มันต้องถามอยู่ป่ะ ใครคำถามนี้อาจจะต้องคุยกับเรา อยู่ไหม หรือไม่กล้ายก อยู่ไหมกล้ายกได้คุยได้นะมันจะได้เข้าใจกันอาจารย์จะได้อธิบายถูก ไม่อยู่ คือปัญหาเนี่ยและอันนี้มีการบันทึกภาพปะมีการบันทึกเสียงไว้ปะ มีใช่ไหมแล้วเขาจะได้ฟังย้อนหลังปะ ได้ฟังอยู่โอเค ทีนี้หลักการปฏิบัติที่เราปฏิบัติมันถูกต้องแล้วแต่อยู่ที่เราไปบีบคั้นใจมากเกินไปแต่ถ้าเราทำแล้วเราสามารถยืนยันได้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันเป็นความสุขอย่างยิ่งในปัจจุบัน เราไม่ทุกข์ร้อนกับใครไม่ได้เย็นชาแต่ไม่ทุกข์ร้อนเราพร้อมจะเข้าสังคมเมื่อจำเป็นต้องเข้าสังคมแล้วเรายอมรับในสังคมที่เป็นนั้นได้โดยไม่ทุกข์ร้อนกับอะไร แต่เมื่อเราเข้าสังคมเสร็จแล้วเราจะเดินออกจากสังคมแล้วมาอยู่วิเวกหลีกเร้นของเราเองอย่างมีความสุขในปัจจุบันถ้าเป็นแบบนี้มาถูกทางแต่ถ้าไปแล้วมันบีบคั้นใจ มันบีบคั้นหมายความว่าเวลาจะเข้าสังคมเราไม่อยากเข้าแล้วเวลาเข้าสังคมไปกับเขามันรู้สึกทุกข์เวลามีคนมาคุยกับเราเราไม่อยากคุยเวลาคุยมันรู้สึกทุกข์ถ้าเป็นแบบนี้มันบีบตัวเองละ อันนี้มาผิดทางคนที่ไปถูกทางต้องวางใจเป็นกลางแต่ไม่เข้าไปหาสุดทั้งสองด้านตอนนี้เรากำลังสุดไปด้านใดด้านหนึ่ง ใช้คำว่าเย็นชาไม่ถูกต้องต้องใช้คำว่าวางเฉยใครจะพูดยังไงเราก็ไม่สนใจสามารถตัดอารมณ์ทุกอารมณ์หมดได้หมดแม้เราจะเข้าไปอยู่ในสังคมหมู่มากขนาดไหนก็ตามคำถามคือเราสามารถเข้าไปอยู่ในการสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าได้ยินสักแต่ว่าสัมผัสสักแต่ว่ารู้สึกได้ไหมถ้าสักแต่ว่าได้ไม่ทุกข์กับเขาเขาจะเป็นยังไงก็ไม่ทุกข์ก็อยู่ได้ในสังคมนั้นถึงเวลาในการเดินออกมาวิเวกหลีกเร้นจะอยู่กับตัวเองก็อยู่ได้ไม่ทุกข์ร้อนกับใครเหมือนกันไม่เสียใจไม่ร้องไห้น้ำตาไหลเมื่ออยู่คนเดียวไม่เสียใจไม่ร้องไห้น้ำตาไหลเมื่ออยู่กับคนมากหลายคนเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้ก็ถือว่ามาถูกทางเพราะฉะนั้นการที่เรานำปฏิบัติธรรมเนี่ย มาปฏิบัติทำให้เราไม่โศกเศร้าเสียใจแบบนี้ถือว่าถูกต้องแล้วก็ใช้ได้ก็ให้ฝึกปฏิบัติต่อไปแล้วก็พิจารณาไปตามความเป็นจริง อันนี้ใช้ได้